สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเรื่องเสกกันนะนะครับ ก็มีสอบถามพูดคุยกันเข้ามาบ้างนะ ผมก็เลยเอ่อจะทำคอนเทนต์แนะนำนะครับเอ่อก็ตั้งแต่ status อุปกรณ์สวมใส่เฟือง รวมถึงเอ่ออื่นๆนะครับ ที่สามารถแนะนำเพื่อนๆได้นะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเอ่อเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับเอ่อสำหรับ status นะครับ status ที่ผมอัพอยู่นั้นก็จะเป็นเอ่อ Dex เก้าสิบเก้า Int เก้าสิบเก้านะครับ ที่ตอนนี้ก็เลเวลหนึ่งร้อยสิบเก้าละนะ แล้วก็ Vit เจ็ดสิบนะครับ Vit เจ็ดสิบ เพิ่มทำไมก็เพิ่มความถึกของตัวละครนั่นแหละ เพิ่ม เอช พี ตัวละครนะเอ่อต่อไปในเรื่องของ skill นะครับเอ่อ skill skill เอ่อ skill ที่ใช้งานสาย bot นะครับ ก็จะน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะ ก็จะเป็น Fire Bot Clone Bot Lightning Bot นะครับ อันนี้ก็คืออัพให้เต็ม สิบ เลยนะ อีกอันหนึ่งก็แล้วแต่จะอัพแล้วกัน ผมอัพไป เอช พี Recovery นะครับ ก็คือฟื้นฟู ฟื้นฟู เอช พี นะจะได้ใช้งานแล้วเอ่อ เอช พี ไม่หมด ใช้งาน skill bot แล้ว เอช พี ไม่หมดนะครับ ในส่วนของคลาสสองคลาสสองที่สำคัญก็ให้ดูฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะมี skill book นะครับ Advanced Book Dragonology Double Casting นะครับ Double Casting ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญของ skill เสกสาย bot นะ ก็คือว่าเมื่ออัพไปแล้วเนี่ย จะทำให้มีโอกาสนะครับ มีโอกาสในการใช้งาน skill bot ครั้งที่ สอง ได้นะครับ แต่ damage ที่ได้รับก็คือจะเหลือเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ Free Cast นะครับ Free Cast ก็ง่ายๆเลยนะครับทำให้เสกสามารถเดินไล่ skill ได้นะ แต่ในส่วนด้านขวานี่ก็ก็อาจจะต้องไปดูดูการใช้งานนะว่าอะไรว่าผู้เล่นจะเล่นแบบไหนนะครับ แต่ถ้าสำหรับผมเนี่ยผมก็อัพพื้นน้ำพื้นไฟ แล้วก็พื้นลมนะครับ เพื่อเพิ่ม damage ของธาตุนะครับ ในกรณีที่เราจะไปล่าบอสหรือ guild war หรือ พี วี พี นะครับ ประมาณนี้นะ แต่ถ้าอัปเดตพื้นน้ำเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถ combo กับตัวอาชีพ wizard ได้นะครับ wizard ที่มี Water Ball นะ ก็จะสามารถใช้ Water Ball ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ แต่ปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงหรือยังนะ คือสิ่งที่ผมเคยทดสอบคือเมื่อเราไล่พื้นน้ำไปแล้วเนี่ย เออสามารถใช้ Water Ball ได้นะครับ แต่ก็ในแต่ละเซิร์ฟก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ ดังนั้นก็ให้ไปทดสอบกันก่อนละกันนะอ่า อ่ะส่วนคลาสสามไอ้ high class นะครับ high class ก็จะมี Elementary นะครับ ก็คือเพิ่ม เพิ่ม damage ของธาตุนะครับ เพิ่ม damage ของธาตุดินน้ำลมไฟนะ แล้วก็ตัว Mind Breaker อันนี้ก็จะเพิ่ม Magic Damage นะครับ แล้วก็ ลดพลังป้องกันเวทมนต์ของเป้าหมายนะครับ ตัวนี้ที่น่าใช้ ต่อไปนะ เราก็ไปดูอุปกรณ์สวมใส่กันนะครับ อุปกรณ์สวมใส่นะ ที่แนะนำก็คือตัวสมุด สมุดของเวทสายบอทนะครับ ตัวนี้ คุณสมบัติของมันก็จะเพิ่ม skill damage นะครับ ของเวทสายบอทตั้งแต่ Fire Bot Cold Bot Lightning Bot Earth Spike นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเพิ่ม Magic Attack นะ แล้วก็เพิ่ม Magic Damage ด้วยนะครับ สมุดเล่มนี้เป็นส่วนสำคัญของเวทสายบอทนะ ก็แนะนำให้ใช้ยาวเลยนะครับ ใช้ยาวก็คือระดับเท่าไหร่ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย นะครับ ใช้เล่มนี้เล่มเดียวนะ เอ่อต่อมาก็จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่อื่นๆ ก็เป็นเซต เซตเครื่องป้องกันนะครับ เซตเครื่องป้องกันก็แนะนำให้ใส่เซต เซตสีม่วงตรงนี้นะครับ เอ่อเซตเสื้อเขาเรียกอะไร Magic Coat ป่ะจำชื่อไม่ได้ละนะ ก็แนะนำให้ใส่เป็นเซตนะ ตั้งแต่เอ่อเสื้อนะครับผ้าคลุมนะครับ แล้วก็รองเท้านะ เอ่อถ้าแยกเป็นชิ้นเนี่ย ข้อดีของมันคือจะเพิ่ม Max เอส พี ให้กับตัวละครนะครับ เพิ่ม Max เอส พี นะแต่ถ้าใส่เป็นเซตแล้วนะครับ ถ้าใส่เป็นเซตสามชิ้นเนี่ย มันก็จะเพิ่ม skill damage นะครับ skill damage สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่แลกกับการใช้ เอส พี ที่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ ต่อมาในส่วนของโล่นะครับ โล่ก็แนะนำเป็นโล่สมุดนะครับ โล่ Int นะ เพิ่ม Magic Attack เพิ่ม Int สิบ นะครับ เครื่องประดับเครื่องประดับผมยังไม่ได้หาใส่นะอันนี้ก็ใส่ชิวๆเอาไว้ตีบวกเฉยๆนะครับ เดี๋ยวรอได้เครื่องประดับมาก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยโอนย้ายการตีบวกเอานะ ก็แนะนำให้หาประดับที่เพิ่ม Magic Attack นะครับ แต่ก็แนะนำให้ดูเซตของมันด้วยนะว่าเพิ่มอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่ง ส่วนในส่วนต่อมาก็คือจะเป็นส่วนของ costume ทั้งหมดนะครับตั้งแต่หมวก หน้าส่วนปากชุดแล้วก็ปีก ก็จะแนะนำเป็นเซตวาเคลี่นะครับ เซตวาเคลี่ เพราะว่าถ้าใส่ครบห้าชิ้นแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มเอ่อ Magic Damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดระยะเวลาไล่ นะ ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ ก็ถือว่าเอ่อเป็นคุณสมบัติที่ช่วยเพิ่ม Damage ของ เอ่อ skill skill สาย bot นะครับ ทีนี้มาถึงเฟือง มาถึงเฟืองผมก็จะขอแนะนำไอ้ที่ส่วนสำคัญสองสองเฟืองแล้วกันนะครับ ที่เพิ่ม damage แบบ เออแบบไปไกลนะเฟืองที่น่าใช้นะครับสำหรับสาย bot นะ ก็ อันแรกนะครับก็จะเป็นตัว Triple Casting นะครับเฟืองเฟือง skill นะครับ Triple Casting นะครับ ก็คือสามารถใช้งานเวท bot ครั้งที่สามได้อัตโนมัตินะครับ โดย damage ที่ได้เนี่ย สูงสุดก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกอันหนึ่งที่แนะนำให้ใช้นะครับสำหรับเฟือง เดี๋ยวนะขอไปดูหน้า skill เฟืองแป๊บหนึ่ง เอ่อ skill เฟืองอันต่อไปที่แนะนำให้ใช้ก็จะเป็นตัว Book Sense นะครับที่เพิ่ม Magic Attack สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ก็สอง skill เฟืองหลักๆนะครับที่ผมแนะนำว่าเสกต้องมีก็คือ Triple Casting กับ Book Sense นะ ส่วนอื่นๆก็ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนั่นแหละนะผมก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าผม ผมใช้อ่ะก็จะเป็นอันไหนวะ เอ่อก็จะเป็นตัว Energy Code นะครับ Energy Code นะ ก็เมื่อใช้งาน Energy Code แล้วจะฟื้นฟู เอช พี และ เอส พี นะครับเพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะสูงสุด นะครับอ่ะ อ่ะสำหรับเฟืองจบไป อ่ะต่อมาก็จะเป็นเรื่องการ์ดนะครับผมลืมเรื่องการ์ดซะสนิทเลย นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเรื่องการ์ด การ์ดที่เอ่อเพิ่ม damage ของเสกนะครับผมก็เอาแบบพื้นฐานก่อนแล้วกันนะที่มันหาได้ ง่ายๆนะครับ หาได้ง่ายแล้วก็สามารถเพิ่ม damage ของเอ่อ skill สาย bot ได้นะครับ อันแรกเลยนะที่จะแนะนำนะครับก็คือ เอ่อโจมตี monster นะครับเพิ่มการสร้างความเสียหายของ monster นะ เดี๋ยว เปิดร้านค้าแป๊บหนึ่งนะครับ นะว่า การ์ดในส่วนของอาวุธนะที่จะแนะนำให้ใช้นะครับ อ่ะก็จะมีเอ่อการ์ดที่เพิ่มการสร้างความเสียหายธาตุนะครับ monster ที่เป็นธาตุนะ อ่ะอันนี้ก็อะไรชื่ออะไรไม่รู้แมงดาโกล่านะครับก็จะเพิ่มคุณสมบัติคือ เพิ่มการสร้างความเสียหายกับ monster ธาตุลมบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปก็เวดอนนะเพิ่มการสร้างความเสียหาย monster ธาตุไฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ค้างคาวแดงนะครับเพิ่มการสร้างความเสียหาย monster ธาตุน้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง แต่ว่า ไม่มีฮะอีกอันหนึ่งก็จะเป็นปลาปลาดาวอะปลาดาวนะครับอีกอันหนึ่ง อันนี้ที่แนะนำก็เป็นการ์ดที่หาง่ายๆนะครับในร้านค้านะเราก็สามารถซื้อมาใช้งานก่อนนะครับ อ๋อปลาดาวอยู่นี่นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มการสร้างความเสียหาย monster ธาตุดินบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับปลาดาวนะ อ่ะ ต่อไปนะครับ ก็ นอกจากเพิ่มการสร้างความเสียหายของ monster ตามธาตุแล้วนะครับธาตุ monster นะ การ์ดต่อไปที่แนะนำอันนี้มันก็จะหายากนิดนึงนะครับก็คือใช้ได้งานทั่วไปนะ เออนะว่า เออมัน มันไม่มีในนี้อ่ะนะครับ อืมมันก็จะเป็นการ์ดการ์ดหอยม่วงอ่ะการ์ดการ์ด shellfish นะครับนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือก็ถ้า drop ได้ถ้าหาได้ก็แนะนำให้ใช้งานนะครับเพราะว่ามัน มันสามารถ โจมตี monster ได้ทั่วไปนะครับไม่ต้องอิงธาตุนะครับ ตัวนี้นะครับตัว shellfish card ก็จะเพิ่ม Int บวกห้าแล้วก็ Magic Attack บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับใส่อาวุธนะครับตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็นการ์ดใส่ส่วน Armor นะครับ Armor ก็ง่ายๆก็เป็น การ์ดลูกหมานะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวว่าในส่วนของ Armor นะครับที่จะเพิ่ม Int นะ ก็จะเป็นการ์ดลูกหมานะครับเพิ่ม Int สองนะตัวนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการ์ดเสื้อคลุม การ์ดเสื้อคลุมพื้นฐานก็ ให้ใส่ฟิลโดล่านะครับฟิลโดล่าก็จะลดระยะลดระยะเวลาไล่นะครับ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าจะเพิ่ม damage นะก็ แต่ว่า เอ่อถ้าจะใส่เพิ่ม damage ต้องไปลากการ์ด mini boss นะครับที่เป็น mini boss ฮาร์ปี้นะอยู่ใน map จูโน่นะครับอันนั้น ในส่วนของรองเท้าก็จะเป็นการ์ด Valid นะครับเพิ่ม Max เอช พี สูงสุดบวก สี่เปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะนี่นะครับในส่วนของรองเท้า ในส่วนของ offhand ของโล่อันนี้ก็แนะนำเป็น พื้นฐานแล้วกันก็หาการ์ดเพิ่ม Max S Max เอช พี นะครับ ก็ผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกันสำหรับการ์ดส่วนโล่นะ ต่อมาในส่วนของ Accessory นะครับ Accessory ก็ แนะนำพื้นฐานก่อนละกันนะก็ให้ใส่การ์ด อะไรอ่ะมันชื่อเวทป่ะนะเพิ่ม Magic Attack นะครับแล้วก็ Magic Damage นะ ตัวนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์สวมใส่ status เฟืองนะ แล้วก็อื่นๆนะครับทีนี้มาถึงเรื่องเพชร มาถึงเรื่องสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะ สัตว์เลี้ยงที่แนะนำให้ใช้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีธาตุนะครับ เดี๋ยวกดเข้าสมุดแป๊บหนึ่งสัตว์เลี้ยงเบื้องต้นนะครับระดับระดับพื้นๆนะก็ให้หา ให้หาสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มพลังโจมตีธาตุนะครับ อย่างเช่นเดโกบิเนี่ยเดโกบิเพิ่มพลังโจมตีธาตุลมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อโอเบลเน่นะเพิ่มพลังโจมตีธาตุน้ำบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ โซฮีนะครับโซฮีก็เพิ่มพลังโจมตีธาตุน้ำบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะเพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเป็นระดับสูงอ่ะระดับสูงแล้วก็ไปได้เรื่อยๆก็ตัวนี้เลยนะครับเพิ่ม Magic Attack บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำข้อมูลของเสกนะครับก็เป็นพื้นฐานให้กับผู้เล่นที่ กำลังเริ่มต้นอาชีพนี้นะครับได้สามารถรู้ข้อมูลคร่าวๆแล้วก็ สามารถเล่นอาชีพนี้ได้อย่างสนุกสนานนะครับอ่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับ ไกด์แนะนำนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ